ไปหาฆาตกรกันเองนะครับ ขอให้โชคดี
ชนะหรือเปล่าครับ
หาฆาตกรหน้ามึงไอเวรมึงอะฆ่ากู
สงสารใจร้าวที่หายเลยแบบตายแบบกดปุ่มแล้วตายอ่ะครบแล้วเนี่ย
เฮ้ย เอาแล้วว่ะ ตึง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 ใจใจร้าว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  ใจใจร้าวใจร้าวใจร้าว
นี่
เฮียเอาว่ะเดี๋ยวนี้พี่อังมันล้ำว่ะ
ล้ำว่ะล้ำว่ะ
ผมว่าทำแบบนี้บ่อยๆมันคือการซื้อใจ
คนเห็นไหมครับ
คือการซื้อใจเว้ยทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะ
เฮ้ย
แล้ววันไหนพี่อังไม่ทำนะผมจะโหวตพี่อังคนแรก
กำจัดใจร้าวซะ แต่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 
เฮ้ยผมว่าไอ้เป็ดเป็นว่ะไอ้เป็ดเป็นว่ะผมจริงไอ้เป็ดเป็นนะผมว่าไอ้เป็ดเป็นแน่นอนเว้ยคือแบบ คือมันเดินกลับมาหาผมอะ
ตึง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 ปาดคอใจ
คือเป็ดจะมีความที่แบบอยากฆ่าผมมากๆเลยทุกคนอันนี้ผมพูดจริงนะแม้ว่าผมกลับมาจะคบมานานนะแต่ผมไม่รู้สึกเลยว่ามันรักผมทุกคน
ร้าว ซะ มาแล้ว
นั่นไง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 
ใจร้าวไปไหน มึงไปไหน
ไปมาทุกคนไปมา
ไปไหนไม่ถึง โอ้ยปาดไม่ถึง
ไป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  ไปเลยใครก็ได้ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
ไปไหนเดี๋ยว
ไอ้ฆาตกรไอ้เจ้า
เกิดอะไรขึ้นครับผม
ตายแล้วไม่ทันไม่ทันไม่ทันตายแล้วไม่ทันไม่ทันพูดไม่ทันพูดไม่ทันตายไปแล้ว ใจร้าว
ไอ้ฆาตกรชั่ว
เมื่อกี้เราเดินผ่านใจร้าวเดินกับใครนะพี่พี่จำได้ปะ
ไอ้เป็ดเป็นผมบอกเลยผมมารู้ผมกูอะรู้นิสัยมึงดีพอไอ้ชั่ว
ไปงง
มึงอ้าปากกูเห็นลิ้นไก่แล้วนะ ดูดิดูดิ นี่มันยังไม่ชัดอีกเหรอวะศพมันอยู่ตรงที่ฆ่าศพมันอยู่ตรงคนที่ฆ่าพอดีอ่ะมันยังไม่ชัดอีกเหรอ ดูดิแล้วมันทำมันยืนหลุดด้วยอ่ะ
A few moments later.
ไปหาฆาตกรกันเองนะครับ ขอให้โชคดี
ชนะหรือเปล่าครับ
หาฆาตกรหน้ามึงไอเวรมึงอะฆ่ากู
สงสารใจร้าวที่หายเลยแบบตายแบบกดปุ่มแล้วตายอ่ะ
เฮียคือ
สงสาร
คือคือคือทุกคนต้องฟังผมคือช็อตคือช็อตอ่ะมันเชี่ยมากเว้ยคือพี่รู้ป่ะว่าคือตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะเริ่มเกมอ่ะผมเห็นเลยว่าไอ้เป็ดแม่งยืนรอผมตรงกลางเลยเว้ยยืนแบบยืนรอเลยอ่ะแล้วพอผมวิ่งไปขวาปุ๊บแล้วผมทำเป็นยืนมองว่าไอ้เป็ดจะมาไหมไอ้เหี้ยเงาชื่อตัวดีแม่งมาก่อนเลยแม่งมาแล้ววิ่งไปขวาแม่งมาวิ่งไปล่างแม่งมา
ใจร้าวเดินกับสี่เดินกับ